หนึ่งในจังหวัดที่เรียกได้ว่าเป็นอัญมณีของภาคใต้ที่หลายคนอาจมองข้าม เป็นทั้งถิ่นกำเนิดของยางพาราและเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ที่นี่คือจังหวัดตรังนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์เที่ยวตรังแบบใหม่ ตามหา unseen ที่รับรองได้เลยว่าได้รูปสวยๆแน่นอน อาบีค่ะ
เมงค่ะ มาพบกับรายการเที่ยว Unseen ไปกับ Isuzu
เที่ยว Unseen ไปกับ Isuzu
แล้ววันนี้นะคะ ทุกคนเราก็อยู่กันที่จังหวัดตรังนั่นเองค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้กับพวกเราก่อนนะคะ ถ้าเกิดกดติดตามแล้วพร้อมหรือยังคะอาบี
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็
ไปกันเลย Unseen เมืองตรังวันนี้เราจะพาไปที่เขาจมป่า ชุมชนบ้านน้ำราบ ตำบลบางสัก อำเภอกันตัง จังหวัดตรังค่ะ โดยขับผ่านโรงเรียนบ้านน้ำราบ แล้วไปที่ท่าเรือเพื่อนั่งเรือไปยังจุดชมวิวเขาจมป่า ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าชายเลนที่มีขนาดใหญ่กว่า 3,200 ไร่ จากความตั้งใจของคนในชุมชนบ้านน้ำราบ ที่ช่วยกันเติมเต็มพื้นที่สีเขียวบริเวณนี้ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 ซึ่งจุดแรกที่เราจะผ่านคือทะเลแหวกค่ะ เป็นจุดที่สามารถเห็นน้ำสองสีระหว่างน้ำทะเลกับป่าชายเลนบริเวณสันทราย แต่เนื่องจากวันที่เรามามีน้ำทะเลสูง เลยทำให้เห็นน้ำสองสีไม่ชัดเท่าไหร่ค่ะ เราขอแนะนำให้ทุกคนลองปรึกษากับคนขับเรือก่อนนะคะ เพราะแต่ละวันและเวลาน้ำจะขึ้นลงไม่เหมือนกันค่ะ
จุดต่อมานะคะนั่นก็คือเกาะรูปหัวใจค่ะที่หลายคนนะคะ นิยมเรียกกันว่าเกาะหัวใจมรกตค่ะ ซึ่งมุมนี้นะคะจะต้องใช้โดรนบินขึ้นไปดูจากมุมสูง ถึงจะเห็นเป็นรูปหัวใจแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาถึงจุดชมวิวเขาจมป่าแล้วค่ะ ซึ่งเรานะคะก็ต้องเดินทางขึ้นเป็นระยะทางประมาณ 500 เมตรเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีกันเลยค่ะ เพื่อมาสัมผัสกับวิวแบบ 360 องศาของเขาจมป่า ตรงนี้นะคะต้องระวังกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าทางขึ้นค่อนข้าง adventure มากเลยค่ะ พอได้ขึ้นมาแล้วนะคะ หายเหนื่อยเลยค่ะ เพราะตรงนี้นะคะเต็มไปด้วยสีเขียวของป่าที่โอบล้อมเขาทั้งหมดเลยค่ะ
นี่นะคะด้านหลังของเรานะคะ
ค่ะ
ที่มีภูเขาแหลมๆเล็กๆขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าเขาจมป่าค่ะพี่เมย์เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือมันเหมือนจมหายเข้าไปในป่า
อ๋อ และที่สำคัญนะคะที่นี่เขาก็เป็นแหล่งอนุรักษ์ธรรมชาติอีกด้วยเนาะอามีรู้ไหมว่าอนุรักษ์ยังไง
อนุรักษ์ยังไงคะ
นี่เลยค่ะเพราะว่าเขาเพิ่มพื้นที่สำหรับแหล่งหญ้าทะเลนั่นเองซึ่งแหล่งหญ้าทะเลนี้นะคะก็เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญมากๆของน้องพยูนที่อาศัยอยู่บริเวณละแวกแถวนี้นั่นเองค่ะน้องอาบีค่ะ
อ่า เนี่ย คุณ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
ใช่แล้วเรารับรองว่าทุกคนมาก็คือประทับใจมากๆวิวดีวิวกู๊ดมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะเดินขึ้นเขาชมวิวเขาจมป่ากันมาแล้ว เราจะพาทุกคนค่ะ ไปเติมความหวานกันต่อที่นมหวานโฮมคาเฟ่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ ที่นี่นะคะมีขนมไทยที่อร่อยในราคาแค่หลักสิบเท่านั้นค่ะ นี่เลยเขาเรียกว่าข้าวเหนียวสำเร็จนั่นเองโอ้โห
ยังไงคะพี่เมย์
อร่อยมาก นี่อันนี้นะคะคือขนมโกซุยนั่นเองน้องอาบี
โกซุย
ทำมาจากแป้งขนมไทยหลากหลายชนิดเลยทุกคนมาหมักกับน้ำตาลอ้อยแล้วก็น้ำด่างจนได้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นั่นเองน้องอาบีน่ากินไหมล่ะ
โอ้โห
อร่อยมากเลยนะน้องอาบี
เคยได้ยินนะโอ้โห
นี่
พี่เมย์อร่อยมาก
อันนี้นะคะก็คือขนมเปียกปูนประยุกต์ทานคู่กับกะทิสดเทใส่แก้วแบบนี้เลย อย่างนี้เลยน้องอาบีจะทานง่าย
มาดูของน้องอาบีบ้างนะคะ
ยังไง
ฝั่งนี้เป็นสีดำเขาเรียกว่าขนมเปียกปูนโบราณนะคะทุกคนกินคู่กับมะพร้าวแบบนี้ได้เลยโอ้โหใช่น่าทานมาก
อ่าฮะ อ๋อแบบนั้นได้เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นเรามาลองกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ โอ้โหพี่เมย์ค่ะสำหรับใครนะที่ชีวิตขาดความหวานนะแนะนำให้มาที่นี่เลยนะโหบอกได้เลยว่าเลิศมากๆนะคะพวกเราสองคนเนี่ยขอยกให้เป็น
ชีวิตค่ะ ค่ะ
Isuzu ไกด์ไปเล
Isuzu ไกด์เลยค่ะ
ย
พร้อมแล้วใช่ไหมคะที่พวกเราสองคนนั้นจะเดินทางกันต่อเพราะฉะนั้นแล้วไปกันเล
ไปเล
ย
ย
เรามาต่อกันที่เหมืองมรกตลำพูรา unseen อีกแห่งประจำจังหวัดตรังค่ะ เหมืองนี้สามารถเข้ามาได้ทางวัดถ้ำอีโสหรือว่าวัดถ้ำโสราช เข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายตรงมาตามทางเรื่อยๆ จะเจอป้ายทางเข้าเหมืองมรกตค่ะ ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาน้ำพายค่ะ เดิมทีเหมืองแห่งนี้ได้รับสัมปทานเป็นพื้นที่ระเบิดหินทำเหมือง แต่ปัจจุบันหมดสัมปทานแล้วจึงปล่อยไว้ตามธรรมชาติ ด้วยความโดดเด่นของแอ่งน้ำสีเขียวมรกตนี้ เมื่อมีแสงอาทิตย์สาดส่อง ก็จะทำให้เกิดประกายความสวยงามมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เหมาะกับการมาถ่ายรูปและชมบรรยากาศที่ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ
และที่นี่นะคะเขาเคยขุดเจาะทำให้เป็นแหล่งน้ำสีเขียวๆสวยๆแบบนี้เลยนะแล้วบอกได้เลยว่ามีน้ำตลอดทั้งปีเลย
ค่ะ อ๋อเหรอ อ๋อฮะ ทั้งปีเลยเหรอโอ้โห
ใช่แล้วก็ตรงหน้าผาเนี่ยมีความสูงชันกว่า100 เมตรเลยนะ
สำหรับมุมถ่ายรูปของเรานะคะก็จะได้รูปเท่ๆลุค adventure นอกจากนี้ค่ะยังเหมาะแก่การขับรถเข้ามาเที่ยวมากๆเลยจะถ่ายรูปเดี่ยวหรือถ่ายรูปคู่กับรถก็เท่ไปอีกค่ะ หลังจากที่เรานะคะอิ่มวิวสวยๆกันแล้วก็มุ่งหน้ากันไปที่หลิงเฉินคาเฟ่ซึ่งอยู่ที่ถนนนาคายอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะใกล้สถานีรถไฟกันตังเพื่อไปเติมพลังให้อิ่มท้องกันต่อเลยค่ะ
ที่นี่เป็นคาเฟ่สไตล์จีนสมัยก่อน การตกแต่งของร้านก็ชิคสุดๆ และที่สำคัญเนี่ยวันที่เราไปเขามีชุดจีนให้เราได้ใส่ถ่ายรูปกันแบบฉ่ำๆไปเลยค่ะ ซึ่งด้านหลังร้านนะคะ ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่ทุกคนต้องห้ามพลาด ต้องแวะมาแชร์ภาพกัน นอกจากร้านสวยแล้วที่นี่ยังมีจุดเด่นของอาหารที่ผสมผสานจีนฮกเกี้ยน เปรานากัน และอาหารพื้นบ้านกันตังอีกด้วยค่ะ
กะหรี่ไหมฝานหรือกะหรี่เหมี่ยนฝานเป็นแกงปูนั่นเองค่ะกลิ่นของเขานะคะหอมเตะจมูกมากๆยิ่งถ้าเรากินคู่กับเส้นหมี่หุ้นลวกตัดรสได้ดีมากๆเลยค่ะ โลหมี่เป็นเส้นหมี่เหลืองฮกเกี้ยน วัตถุดิบทะเลแบบจัดเต็มมากๆ อร่อยกลมกล่อมสุดๆค่ะ และโอเจียนเป็นเผือกที่นึ่งสุกแล้วไปกวน หรือผัดกับแป้ง กลิ่นของเขานะคะ ก็จะหอมอร่อยลงตัวสุดๆไปเลย
และเมนูของหวานที่จะพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนั่นก็คือโอเอ๋วนั่นเองค่ะ มาที่นี่ต้องสั่งเลยนะคะ อร่อยสุดๆ สดชื่นมากๆเลย
ต้องบอกเลยนะคะว่ารสชาติของอาหารที่นี่นะก็คือถึงเครื่องถึงรสมากๆและที่สำคัญนะคะ บรรยากาศแถมกับนี่ ชุดสวยๆที่พวกเราสองคนได้สวมใส่อยู่นั้นก็คือ perfect แล้วก็ดีมากๆ เราสองคนก็ต้องยกให้เป็น Isuzu ไกด์กันเลยค่ะ
ยกให้เป็น Isuzu ไกด์ไปเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ไปทั้งกินทั้งเที่ยวที่ตรังเนี่ยกันแบบจุใจเลยนะพี่เมย์วันนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราไปกัน4ที่เลยนะที่แรกนะคะ เป็นเขาจมป่าที่ที่2นะเป็นหนมหวานโฮมคาเฟ่ที่ที่ 3เป็นเหมืองมรกตลำพูลาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่4นะหลินเฉิงคาเฟ่นั่นเอง แต่ว่าพี่เมย์
ยังไง
มันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะตรังอ่ะ
จริงดิ
ที่เป๊ะๆเขายังมีอีกเยอะมากมาย
เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนรอติดตามกันไว้เลยนะคะ ว่าครั้งหน้าเราสองคนจะพากันไปเที่ยวที่ตรังที่ไหนกันต่อนะคะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ค่ะที่ช่อง YouTube ของ Isuzu Thailand Official กันไว้ด้วยนะทุกคน
บ๊ายบาย มาใจฟูกับที่เที่ยว unseen ของจังหวัดตรังกันต่อค่ะ ใครจะไปคิดว่าจังหวัดตรังเนี่ยมีวิวสวยที่ใจฟูสุดๆแบบนี้ มีอาหารอร่อยๆ กับวิวทะเลสวยๆ แถมยังมีคาเฟ่สุดชิคแห่งย่านเมืองเก่ากันตัง และไฮไลท์ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาตามหาภาพเขียนสีที่เขาแบนะ อายุกว่า 4,000 ปีที่จังหวัดตรังกันค่ะ บอกเลยว่าทริปนี้ครบจบมากๆเลยค่ะ